สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับรายการ ARIT Channel นะคะ ประจำวันอังคารที่ แปด มีนาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันนี้ก็พบกับพี่มี่นะคะ สมศรีหวันชิดนายนะคะ ARIT Channel นะคะ รู้หมดครบทุกเรื่องนะคะ ครบทั้ง สาม หน่วยงาน ห้องสมุด ศูนย์คอมพิวเตอร์ และศูนย์ความเป็นเลิศด้านภาษานะคะ สำหรับช่วงแรกวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องเด่นวันนี้นะคะ กับทางห้องสมุดของเรานะคะ โดยพี่อุและพี่มี่นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ จะมีข่าวอะไรมาประชาสัมพันธ์นะคะ เดี๋ยวมาติดตามกันได้นะคะ ในวันนี้ก็จะพบกับพี่มี่นะคะ สมศรีหวันชิดนายนะคะ เพราะว่าวันนี้พี่อุติดภารกิจนะคะ ก็ให้พี่มี่ดำเนินรายการแทนนะคะ วันนี้นะคะ จะมีข่าวประชาสัมพันธ์อะไรมาให้ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันได้เลยนะคะ ในส่วนของข่าวประชาสัมพันธ์ข่าวแรกนะคะ อันนี้ก็ จากทางสำนักวิทยาบริการคือจากทางห้องสมุดนะคะเพิ่มเวลาออกอากาศนะคะ ARIT Podcast นะคะ เป็นสัปดาห์ละสองครั้งนะคะ เริ่มตั้งแต่เดือนมีนาคมนี้นะคะ คือออกอากาศในวันอังคารแล้วก็ในวันพฤหัสบดีนะคะ เวลาเที่ยงเป็นต้นไปนะคะ จากเดิมที่เราออกอากาศเฉพาะวันพฤหัสวันเดียวนะคะ ในช่วงเที่ยงนะคะ แต่ว่าอันนี้เราได้เพิ่มการออกอากาศนะคะ เป็นสองวันนะคะ ตั้งแต่ในวันอังคารแล้วก็วันพฤหัสนะคะ อันนี้ก็ ฝาก ท่านผู้ฟังและผู้ชมนะคะ ติดตามกันได้นะคะ ARIT Podcast นะคะ จะมีหนังสือดีๆอะไรมาแนะนำนะคะ อันนี้ ทุกท่านก็อย่าลืมที่จะติดตามกันได้นะคะ ถัดมานะคะ ฝากติดตามสำนักวิทยาบริการนะคะอีกหนึ่งช่องทางนะคะ โดยเป็นช่องทางของ TikTok นะคะอันนี้ ใครที่ชื่นชอบในการเข้าชม TikTok นะคะก็สามารถที่จะเข้าไปดู ข้อมูลต่างๆของทางสำนักวิทยาบริการได้นะคะ TikTok ของสำนักวิทยาบริการนะคะ ARIT of skru นะคะอันนี้ฝากติดตาม TikTok ของสำนักวิทยาบริการของเราด้วยนะคะดูความเคลื่อนไหวต่างๆนะคะผ่าน TikTok ได้เลยนะคะอันนี้ใครที่ชื่นชอบที่ชม TikTok อยู่แล้วก็ขอฝาก TikTok ของสำนักวิทยาบริการของเราอีกหนึ่งช่องทางด้วยนะคะ ต่อกันด้วยข่าวประชาสัมพันธ์อีก ข่าวนะคะขอเชิญชวนบุคลากรนะคะสายวิชาการ สายสนับสนุน เข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการนะคะยกระดับมาตรฐานความรู้การดูแลอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์นะคะซอฟต์แวร์และความปลอดภัยในการใช้งานอินเทอร์เน็ตภายในสำนักงานนะคะอันนี้ก็ จะมีด้วยกันสองรุ่นนะคะ รุ่นที่หนึ่งก็จะเป็นบุคลากรสายสนับสนุนนะคะจะจัด อบรมขึ้นในวันที่สิบเอ็ดมีนาคมนี้นะคะ เวลาบ่ายโมงถึงสี่โมงนะคะในส่วนของ รุ่นที่สองนะคะเป็นบุคลากรสายวิชาการนะคะจะจัดอบรมขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้ามีนาคมนี้นะคะเวลาบ่ายโมงถึงสี่โมงเช่นเดียวกันนะคะวิทยากรนะคะโดยนักวิชาการคอมพิวเตอร์นะคะของสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ อันนี้สำหรับใครที่ ได้ลงทะเบียนไปแล้วนะคะก็อย่าลืมตรวจสอบวันและเวลาในการเข้าอบรมด้วยนะคะอันนี้เพื่อที่จะไม่พลาดการอบรมที่เราได้สมัครไว้นะคะในการอบรมนี้นะคะจะอบรมผ่านระบบออนไลน์นะคะผ่านระบบ Zoom นะคะอันนี้ใครที่ลงทะเบียนไว้แล้วก็อย่าลืมที่จะเข้าร่วมอบรมกันได้เลยนะคะได้รับความรู้กันไปเต็มๆเลยนะคะอันนี้ก็ จะมีเกียรติบัตรเกียรติบัตรมอบให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้าอบรม ใน การอบรมเชิงปฏิบัติการนี้นะคะก็ เมื่อ ลงทะเบียนไปแล้วก็อย่าลืมที่จะมาเข้าร่วมอบรมกันด้วยนะคะ มาต่อกันด้วยค่ะอันนี้จากทางสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะจะ ดำเนินการจัดการทดสอบวัดสมรรถนะนะคะพื้นฐาน ในด้าน ไอ ที นะคะของนักศึกษาระดับปริญญาตรีนะคะชั้นปีสุดท้ายทุกคณะนะคะประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะระหว่างวันที่ สิบสาม มกราคมนะคะถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นการอบรมออนไลน์นะคะอันนี้ก็สามารถที่จะ เข้า รับ การทดสอบ สมรรถนะได้นะคะตั้งแต่วันที่ สิบสาม มกราคมถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะคะอันนี้ก็คือยังมีเวลานะคะสำหรับนักศึกษาระดับปริญญาตรีนะคะชั้นปีสุดท้ายนะคะอันนี้ย้ำนะคะว่า นักศึกษาทุกชั้นปีนะคะที่กำลังศึกษาอยู่ในปีสุดท้ายนะคะของทุกคณะนะคะจำเป็นที่จะต้อง เข้า ร่วมทดสอบนะคะวัดสมรรถนะทางด้าน ไอ ที นะคะก่อนที่เราจะจบการศึกษานะคะอันนี้ก็สามารถที่จะลงทะเบียนเข้าทดสอบได้นะคะทาง หน้าเว็บไซต์นะคะ skrudl นะคะ dot skru dot ac dot th นะคะอันนี้ถ้าเกิดว่า ติดขัดประการใดหรือว่าเข้าไม่ได้ยังไงนะคะก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะผ่านทางหน้าเพจของเรานะคะ ARIT of SKRU นะคะ อันนี้จะมีแอดมินตอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะติดขัดหรือว่า สงสัยอะไรนะคะไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของห้องสมุดหรือว่าศูนย์คอมพิวเตอร์หรือว่าศูนย์ความเป็นเลิศด้านภาษานะคะอันนี้ก็ติดต่อได้ช่องทาง นี้ช่องทางเดียวเลยนะคะที่หลักๆเลยนะคะหน้าเพจของเรานะคะ ARIT of SKRU นะคะ ต่อกันด้วยโครงการอบรมของศูนย์ภาษากันบ้างนะคะอันนี้เป็นการ เป็นโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการนะคะเพื่อเตรียมความพร้อมเพื่อทดสอบ ข้อสอบมาตรฐานนะคะทางด้านภาษาอังกฤษนะคะหรือว่าโทอิคนะคะอันนี้จะ ทดสอบกันในรูปแบบออนไลน์นะคะผ่านระบบ Microsoft Teams นะคะก็จะมีการทดสอบขึ้นนะคะในวันที่ สิบสอง สิบเก้า และก็วันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะเวลา แปดโมงครึ่งถึง สี่โมงครึ่งนะคะอันนี้วิทยากรโดยนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ณปราณนะคะเตียวสกุลค่ะอันนี้อาจารย์ประจำคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะคะของ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาของเรานี่เองนะคะอันนี้ สำหรับใครที่ ต้องการที่จะ เข้าทดสอบมาตรฐานนะคะก็สามารถที่จะ สแกน คิว อาร์ Code นะคะเพื่อเข้าร่วมอบรมนะคะได้ตั้งแต่ วันนี้นะคะจนถึงวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะจำนวน หนึ่งพัน ท่านก็ วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะก็ใครที่ยังไม่ได้ สมัคร เข้า อบรมนะคะก็สามารถที่จะ สมัครได้นะคะวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะก็รีบๆกันนะคะสำหรับใครที่ชมรายการนี้อยู่ก็อย่าลืมเข้าไปสมัครกันได้เลยนะคะก็จะมี การทดสอบในวันที่ สิบสอง สิบเก้า แล้วก็ ยี่สิบหก มีนานี้นะคะอันนี้ ใครที่ลงทะเบียนแล้วก็เตรียมตัวกันได้เลยนะคะแต่ว่าสำหรับใครที่ยังไม่ลงทะเบียนนะคะวันนี้ค่ะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะวันที่ แปด มีนานะคะก็จะปิดรับลงทะเบียนแล้วนะคะใครที่ยังไม่ลงทะเบียนก็ รีบๆกันได้เลยนะคะ อันนี้ฝากจากทางศูนย์ความเป็นเลิศด้านภาษานะคะ ต่อกันด้วยข่าวสารจากทางห้องสมุดนะคะอันนี้ก็เป็นบริการค้นหาตัวเล่มหนังสือนะคะสำหรับอาจารย์นักศึกษาแล้วก็บุคลากรของมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาของเรานะคะอันนี้ก็สามารถที่จะเข้าใช้บริการได้นะคะผ่านทางหน้าเว็บไซต์ของสำนักวิทยาบริการนะคะในส่วนของเว็บไซต์สำนักวิทยาบริการนะคะ arit dot skru dot ac dot th นะคะอันนี้ก็ สามารถที่จะเข้าไปใช้บริการได้นะคะโดยเลือกไปที่ บริการเด่นนะคะแล้วก็ไปคลิกที่บริการค้นหาตัวเล่มนะคะอันนี้ก็สามารถที่จะ กรอกข้อมูลได้เลยนะคะเพราะว่าจะมีข้อมูลพื้นฐานต่างๆให้กรอกนะคะกรอกรายละเอียดรายชื่อหนังสือชื่อผู้แต่งเลขหมู่อะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็สามารถที่จะ เข้าไป ใช้บริการกันได้นะคะแต่ว่าถ้าติดขัดหรือว่าทำไม่ถูก ติดขัดประการใดนะคะสามารถติดต่อสอบถามมาได้นะคะเบอร์ภายในก็หนึ่งเจ็ดสามห้าได้เลยนะคะอันนี้ติดต่อที่บริการยืมคืนโดยตรงเลยนะคะหรือว่าจะติดต่อผ่านทางหน้าเพจก็ได้นะคะ ARIT of skru เช่นเคยค่ะ อันนี้อยากช่วงนี้นะคะก็เว้นระยะห่างกันนะคะก็ ไม่สามารถที่จะมาใช้บริการภายในห้องสมุดได้เราก็ขอแนะนำนะคะบริการค้นหาตัวเล่มนี้จะเป็น สื่อ ชนิดหนึ่งนะคะที่จะสามารถให้ผู้ใช้บริการทุกท่านนะคะได้เข้าถึงสำนักวิทยาบริการของเรานะคะ ต่อกันด้วยค่ะจากทางห้องสมุดอีกเช่นเคยนะคะเป็นบริการยืมต่อด้วยตนเองนะคะ อันนี้ก็ ในช่วงที่โควิดอย่างนี้นะคะก็ เราก็มีบริการดีๆเพิ่มขึ้นมามากมายนะคะอันนี้ก็เป็นบริการอีกบริการหนึ่งนะคะที่ทางห้องสมุดของเราได้จัดทำขึ้นนะคะเป็นบริการยืมต่อด้วยตนเองนะคะหรือว่า Renew นะคะอันนี้สำหรับ ใครที่ยืมหนังสือไปแล้วนะคะแล้วก็ไม่สามารถที่จะ เดินทางมาคืนได้หรือว่าอาจจะใช้หนังสือยังไม่เสร็จอะไรเงี้ยนะคะก็สามารถที่จะ Renew ได้จากที่บ้านได้เลยนะคะ โดยที่ เราสามารถ Renew ได้ผ่านระบบได้เลยนะคะอันนี้ผ่านทางหน้าเว็บไซต์ก็ได้นะคะหรือว่า จะ สแกน คิว อาร์ Code ผ่านทางหน้าข่าวประชาสัมพันธ์ของเราก็ได้นะคะอันนี้ก็แล้วแต่สะดวกเลยนะคะในการ Renew นะคะอันนี้ก็ต้องย้ำนิดนึงนะคะว่าผู้ใช้บริการทุกท่านนะคะให้ตรวจสอบ เวลาคืนวันที่คืนให้ดีนะคะว่าในวันกำหนดคืนคือวันไหนนะคะถ้าเกิดว่าเกินกำหนดอันนี้ทางระบบก็ไม่สามารถที่จะรีนิวให้ท่านได้นะคะอันนี้ก็อยากให้ผู้ใช้บริการทุกท่านนะคะช่วยตรวจสอบวันกำหนดคืนให้ดีๆนะคะว่า เกินกำหนดหรือยังแต่ว่าถ้ายังไม่ถึงกำหนดคืนนะคะหรือว่าใกล้ๆกำหนดจะคืนพี่มี่ยกตัวอย่างนะคะถ้าเกิดว่าหนังสือเนี่ยคืนวันที่สิบแต่เรา ทำการรีนิวในวันที่ เจ็ด แปด เก้าหรือว่าสิบก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าวันที่สิบเอ็ดอันนี้ระบบจะไม่รีนิวให้นะคะอันนี้ก็ใครที่ติดขัดประการใดรีนิวไม่ได้หรือว่า ติดขัดตรงไหนนะคะก็เช่นเคยค่ะติดต่อสอบถามเราเข้ามาได้นะคะช่องทางนี้ช่องทางเดียวเลยค่ะ ARIT of skru นะคะทางหน้าเพจประชาเพจของเราได้เลยนะคะ สำหรับข่าวประชาสัมพันธ์ถัดมานะคะอันนี้ สำหรับ นักศึกษาหรือว่าใครที่ชื่นชอบในการชมภาพยนตร์นะคะอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมของทางด้านศูนย์ความเป็นเลิศด้านภาษานะคะเป็นกิจกรรม ARIT English Challenge นะคะเป็นโครงการตอบปัญหาผ่านสื่อภาพยนตร์ภาษาต่างประเทศนะคะ โดยให้ทุกท่านนะคะได้ชมภาพยนตร์เรื่อง In Time นะคะและก็เรื่อง The Terminal นะคะอันนี้สองเรื่องนะคะอันนี้จะเป็นการแข่งขันผ่านแอปพลิเคชัน Quizizz นะคะ ในวันที่สิบมีนาคมนี้นะคะเวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสามโมงนะคะ อันนี้นักศึกษาที่สนใจนะคะก็สามารถเข้าร่วมแข่งขันนะคะลงทะเบียนได้ ผ่านทางหน้าเว็บไซต์นะคะ short url นะคะ skru ac th นะคะอันนี้หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะคะแต่ว่าอันนี้ก็รับสมัครไปแล้วนะคะหมดเขตไปแล้วเมื่อวันที่สี่มีนาคมนี้นะคะแต่ว่า พี่มี่ก็มาประชาสัมพันธ์ ให้ทุกท่านที่ สมัครไปแล้วนะคะติดตามข่าวสารนะคะว่าในวันที่สิบเนี่ยก็จะมีการจัดการแข่งขันนะคะอันนี้อย่าลืมกันนะคะใครที่ได้ลงทะเบียนไปแล้วนะคะอันนี้ก็จะมีรางวัลมอบให้นะคะสำหรับผู้เข้าร่วมแข่งขันนะคะผู้ที่ได้คะแนนสูงสุดนะคะสามอันดับแรกนะคะจะได้รับเงินรางวัลนะคะพร้อมเกียรติบัตรนะคะในส่วนของรางวัลชนะเลิศนะคะเป็นเงินรางวัลจำนวน หนึ่งพัน บาทนะคะ ในส่วนของรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะคะเป็นเงินรางวัลแปดร้อยบาทนะคะ และในส่วนของรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองนะคะเป็นเงินรางวัลหกร้อยบาทนะคะอันนี้ก็ได้ทั้งความรู้ได้ทั้งความสนุกแล้วก็ได้ทั้งเงินรางวัลนะคะแล้วก็พร้อมเกียรติบัตรอีกนะคะอันนี้ได้ต่อกันสามสี่เด้งเลยนะคะอันนี้ใครที่ลงทะเบียนไว้ก็อย่าลืมที่จะเข้าร่วมแข่งขันกันนะคะอันนี้พี่มี่ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคน ได้รับรางวัลที่หนึ่งกันนะคะ วันนี้ก็ คนเดียวพี่มี่คนเดียวก็ไม่ค่อยมีข่าวสารอะไรมากมายนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเราก็จะประชาสัมพันธ์อยู่ตลอดนะคะทางหน้าเพจของเรานะคะ ARIT of SKRU นะคะใครที่ติดตามข่าวสารอยู่นะคะก็สามารถที่จะติดตามข่าวสารทางหน้าเพจได้เลยนะคะหรือว่า จะติดตามผ่านช่องทาง ARIT Channel นะคะประจำทุกวันอังคารนะคะที่พี่มี่และพี่อุมาอ่านข่าวให้ให้อ่านข่าวประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนได้รับทราบนะคะอันนี้ก็ในส่วนของช่องทางการสื่อสารนะคะ สำนักวิทยาบริการนะคะก็จะแบ่งส่วน งานก็คือมีงานสำนักงานนะคะงานวิทยาบริการงานเทคโนโลยีสารสนเทศแล้วก็งานศูนย์ความเป็นเลิศด้านภาษานะคะอันนี้ในส่วนของงานสำนัก สำนักงานผู้อำนวยการนะคะก็ มีเบอร์ภายในติดต่อนะคะหนึ่งเจ็ดสามสี่แล้วก็หนึ่งเจ็ดสามเก้านะคะในส่วนของ เบอร์ภายนอกนะคะศูนย์ เจ็ด สี่ สอง หก ศูนย์ สอง เจ็ด แปดนะคะ สำหรับงานวิทยาบริการนะคะหรือว่างานห้องสมุดนะคะสามารถเว็บไซต์นะคะ arit dot skru dot ac dot th นะคะส่วนเบอร์ภายในนะคะ หนึ่งเจ็ดสามห้า เบอร์เดียวเลยนะคะแล้วก็เบอร์ภายนอกนะคะศูนย์ เจ็ด สี่ สอง หก ศูนย์ สอง เจ็ด แปดนะคะ ในส่วนของงานเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะหรือว่าศูนย์คอมพิวเตอร์นะคะเว็บไซต์นะคะ ซี ซี ดอท เอส เค อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะคะส่วนเบอร์ภายในนะคะสองหนึ่งศูนย์ห้า สองหนึ่งศูนย์แปดและสองหนึ่งศูนย์เก้าค่ะ เบอร์ภายนอกนะคะศูนย์ เจ็ด สี่ สอง หก ศูนย์ สาม ศูนย์ สามค่ะ ในส่วนของงานศูนย์ความเป็นเลิศด้านภาษานะคะหรือว่าศูนย์ภาษานะคะ เว็บไซต์ของเขานะคะ แอล ซี ดอท เอส เค อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะคะส่วนเบอร์ภายในนะคะหนึ่งแปดเจ็ดห้าและหนึ่งแปดเจ็ดหกค่ะ เบอร์ภายนอกนะคะศูนย์ เจ็ด สี่ สอง หก ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะก็รวมเป็นหน่วยงานเดียวกันนะคะเป็นหน่วยงานหลักเลยนะคะก็คือสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะเว็บไซต์หลักก็คือ arit dot skru dot ac dot th นะคะส่วน Facebook Fanpage นะคะก็ ARIT of skru นะคะ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะคะช่อง YouTube นะคะก็ ARIT of SKRU เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็มีช่องทาง ที่พี่มี่ได้ประชาสัมพันธ์ไปเมื่อก่อนหน้าก่อนหน้านี้นะคะก็เป็น TikTok นะคะก็ ARIT of SKRU เช่นกันนะคะอันนี้ ใครที่ต้องการติดต่อสื่อสารกับกับทางสำนักวิทยาบริการของเรานะคะก็มีหลากหลายช่องทางให้ได้ติดต่อสื่อสารกันนะคะอันนี้แล้วแต่เลยนะคะว่าจะสะดวกช่องทางไหนนะคะแต่ว่าพี่มี่แนะนำหลักๆเลยนะคะช่องทางที่สามารถติดต่อได้โดยตรงเลยก็คือทางหน้าเพจของเราเลยนะคะ ARIT of SKRU นะคะอันนี้ก็ จะมีแอดมินคอยตอบคำถามอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะอันนี้ก็ ช่วงนี้ก็จะเห็นได้ว่าในส่วนของงาน ศูนย์ความเป็นเลิศด้านภาษานะคะก็จะมีนักศึกษาสอบถามเข้ามาเป็นจำนวนมากนะคะแล้วก็ในส่วนของการสอบวัดสมรรถนะด้าน ไอ ที นะคะอันนี้ก็ใครที่สงสัยหรือติดขัดอะไรก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะคะในส่วนของวันนี้ข่าวประชาสัมพันธ์จากทางสำนักวิทยาบริการของเรานะคะก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่นะคะในวันอังคารหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ